بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญจงประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รักและเคารพทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราจะได้มาเข้าไป ดู หลักการของอิสลามนะครับเกี่ยวกับบุคคล ที่เป็นมุสลิมและเป็นพี่น้องกันนะครับแต่ก็มีหลักคิดที่แตกต่างกันนะครับความคิดต่างมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน นะครับเรา ควรที่จะมี การปฏิบัติตัวปฏิบัติตนกันอย่างไร แน่นอนเสียเหลือเกินนะครับพี่น้องที่รักไม่ว่าจะเป็นมุมไหนเรื่องไหนประเภทใด ความคิดที่แตกต่างกันนะครับ ก็ย่อมณอันดับแรกเลยเนี่ยก็จะทำให้เกิดความไม่พอใจกันเป็นอันดับแรกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือการโต้ตอบกันอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็มีการรอดกันมีการโต้กัน อย่างรุนแรง นะฮะ ซึ่งในขณะที่โต้โดยรุนแรงเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกจริงๆที่เกิดขึ้นกับในใจ นะครับความโกรธเคืองความโกรธกิ้วความเกลียดชังความ การทำลายล้างซึ่งความรักระหว่างกันนะครับก็จะหมดไปก็จะเกิดขึ้นนะครับความรักก็จะหมดไปนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วงแรก แต่ในฐานะที่เราเป็นมุสลิมนะครับเรามาดูซิว่าหลักการของอิสลามเนี่ย บอกไว้อย่างไรแล้วก็ให้ความ รู้ให้ความเข้าใจให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร นะครับเหมือนกับมีคนมีทัศนะที่ไม่ตรงกับเราหรือเราไม่ตรงกับเขา นะครับเราจะจับจ้วงโจมตีบุกขยี้กันเลยอย่างนั้นหรือนะครับ มาดูหลักการของอิสลามนะครับ ในหนังสือท่านเชคท่านหนึ่งนะครับในหนังสือกิตาบุลอัคลากุลฟาดิละห์ ได้บอกไว้ว่าคุลุกุตตะอามุนมาอัลมุคอลิฟินมุสลิม มารยาทนะครับที่จะปฏิบัติต่อกันต่อคนที่แนวคิดไม่เหมือนกันแนวคิดที่ต่างที่เขาเป็นมุสลิมเราควรจะทำอย่างไร นะครับประการที่หนึ่งเขาบอกว่ามุราอาตุลอิควะบัยนะฮูมา นะครับ คือต้องรักษาความเป็นพี่น้องกันไว้ก่อน นั่นคือหลักที่อยู่ข้างในแต่เวลาการโต้ตอบกันก็จะต้องโต้ตอบในเชิงวิชาการประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองโต้ตอบกันภายใต้ความ ปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะครับพยายามที่จะอะไรนะ ชี้แจงชี้นำ หลักฐานแล้วก็เหตุผลต่างๆให้เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราภายใต้กรอบที่ว่าเรายังต้องเป็นพี่น้องกันนะครับ อัลลอฮฺตะอาลาบอกอินนามันมุมินูนะอิควะฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุม แท้จริงบรรดามุมินนะเป็นพี่น้องกันถ้ามีปัญหากันฟะอัศลิฮูบัยนะอะควัยกุมจะต้องมีการประนีประนอมกัน นะครับเพราะฉะนั้นการพูดกันการคุยกันการโต้กันก็จะต้องแฝงไปด้วยความรัก แฝงไปด้วยความเป็นพี่น้องกันนะครับ จะต้องไม่ทำให้การโต้ตอบการโต้กันในครั้งนี้นะครับการความคิดที่ต่างกันในครั้งนี้เป็นบ่อเกิดแห่งการทำลายล้างกันนะครับ เป็นบ่อเกิดในการที่จะต้อง รบราฆ่าฟันกันนะครับอย่าให้เป็นอย่างนั้นนี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองเขาบอกมุราอาตุฮุกูกิลฮาดิลอิควะ นะครับจะต้องรักษาสิทธิของการเป็นพี่น้องกันเอาไว้โดยเฉพาะเป็นมุสลิม สิทธิของพี่น้องตรงนี้คืออะไร รอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่ามุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์วัลลซีนะมะอะฮูอัชิดดาอะลัลกุฟฟารรุฮะมาอุบัยนะฮุม มุฮัมมัด ที่เป็นรอซูลของอัลลอฮ์นะครับ วัลลซีนะมะอะฮูกับพร้อมกับคนที่ร่วมกับเขานะอัชิดดาอะลัลกุฟฟาร นะครับแสดงความแข็งแกร่งแข็งกร้าวต่อบุคคลที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ แต่รุฮามาอุบัยนะฮุมเมตตาซึ่งกันและกัน นะในระหว่างพวกเขาเขามีอีมานด้วยกันแต่ว่าแนวคิดอาจจะต่างกันในบางส่วนก็จะต้องพูดจากันด้วยดีนะครับ แต่การยืนหลักคิดเดิมของแต่ละฝ่ายก็ว่ากันไป นะครับการนำเสนอหลักฐานเหตุผลก็ว่ากันไปแต่ในการนำเสนอระหว่างการนำเสนอต้องเป็นอะไรที่นุ่มนวลนะครับแล้วก็มีความเป็นรูฮามะอุบัยนะฮุมนะครับมีความเมตตาซึ่งกันและกันหมายความว่าเวลาเราบอกกับฝ่าย ผู้ที่มีความคิดต่างกับเราเราก็จะต้องบอกว่าเนี่ยเหตุผลหลักฐานเป็นแบบนี้ถ้าทำอย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นผลดีกับเรา นะครับในโลกหน้าอาคิเราะห์ซึ่งอัลลอฮ์ ได้วางกรอบไว้อย่างนี้จริงไหม นะครับ ก็ต้องพยายามบอกต้องให้ดูกันว่าจริงหรือไม่จริงถ้าจริงก็ขอให้เดินไปในสายนี้ทางนี้ นะครับ นี่ประการที่สองประการที่สามอินติซามุฮุสนุลคุลุกบิซูเราะห์ นะบิซูเราะตินวาดิฮะ ก็คือพยายามที่จะแสดงความมีมารยาทต่อกัน นะก็หมายความว่าจะเดินเรื่องจะทำอะไรก็ต้องมีมารยาท นะครับซึ่ง รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามามินชัยอินฟินมีซานอัสกะลุมินฮุสนิลคุลุกไม่มีอะไรที่จะทำให้น้ำหนักในตาชั่งของวันกิยามะห์หนักไปกว่าการมีมารยาทที่ดี ถึงแม้ว่าจะมีปัญหากันถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจกันถึงแม้ว่าจะมีจิตมีข้อคิดความคิดที่แตกต่างกันคุณก็ต้องยืนหลักของมารยาทไว้นั่นหมายความว่าการพูดคุยกันการโต้ตอบกันก็จะต้องแสดงถึงความมีมารยาท มารยาทอะไรล่ะครับมารยาทในการพูดก็ต้องพูดจากันด้วยดีนะครับอย่าใช้คำพูดที่ ไปปลุกเร้าอารมณ์ ทางที่ ไม่ถูกต้องกับอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเข้ามาโต้ ด้วยกับใช้การใช้อารมณ์เพราะว่ามันจะทำให้เขาคิดสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาที่มันจะสร้างอันตรายซึ่งกันและกันขึ้นมาได้ นะครับนี่ก็คือ สิ่งที่ ท่านเชคได้บอกว่าจะต้องมีมารยาทกันอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเขาคนนั้นจะเป็นบุคคลซึ่งนี่มีความคิดต่างกับเรา เพราะฉะนั้นพอพูดถึงตรงนี้ต้องมองอีกนิดนึงนะครับมันเฉกเช่นกันแหละครับ เวลาเรามองเขาไม่ถูกมองเขาผิดแล้วเรา จู่โจมโจมตีดุเดือดนะครับ <coughs> ขยี้บี้กัน ในขณะเดียวกันเขาก็เหมือนกับเราแหละครับ เขาก็เหมือนกับเราถ้าเขามีมารยาทมีความรู้สึกเหมือนกับเราก็คือโต้กันอย่างรุนแรงแล้วหลังจากนั้นก็ นะครับ พบกับความเสียหายนะครับความวินาศสันตโลที่เกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่าย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องกลับมาใช้มารยาทซึ่งท่านเชคเจ้าของหนังสือของกิตาบุลอัคลากุลฟาดิละห์ก็ได้พยายามที่จะ วางกรอบไว้ให้ว่าเราเนี่ยจะต้องมีมารยาทกันอย่างไร อีกประการหนึ่งนะครับที่ ท่านเชคได้ตั้งหัวข้อไว้ก็คือ ตะฮรีมุอัรดีฮีวะดะมิฮีวะมาลีฮี ในการที่เป็นมุสลิมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องห้ามเหลือเกินในการที่จะไปลบหลู่เกียรติกันนะครับไปลบหลู่เกียรติไปว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้นั่นไอ้นี่ นะครับทำลายกัน อย่างดุเดือดนะครับ แล้วพอดุเดือดมากๆมันก็เลยไปถึงการทำลายทรัพย์สินแล้วก็ ชีวิตกันเลยทีเดียว นะครับพอมันหน้ามืดกันแล้ว พอหน้ามืดกันแล้วก็จะมีการหุกกลมกันเหมือนกับในอดีตนะครับ แต่ละกลุ่มก็หุกกลมกัน แล้วหุกกลมกันอีกฝ่ายเป็นกาเฟรอีกฝ่ายเป็นกาเฟรต่างคนต่างเป็นกาเฟรก็เลยรบราฆ่าฟันฆ่ากันก็กลายเป็น เรื่องราวใหญ่โตนะครับทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ อัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าไม่ ยักตะลุนะ มุมินันใครที่ไปฆ่า คนมุมินมุตะอัมมิดันโดยเจตนาฟะญะซาอูฮุญะฮันนะมะคอลิดันฟีฮา เขาก็จะได้รับการตอบแทนด้วยกับนรกถ้าใครไปฆ่า มุมินด้วยกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นมุมินกันทั้งคู่แหละแต่ มีแนวคิดที่ต่างกันแต่ ก็อะไรนะครับ แต่เรารุนแรงเรามากไปเราเกินไป จนกระทั่งหุกกลมกันว่ากันนะครับแล้วก็ทำให้มีการรบราฆ่าฟันซึ่งกันและกัน พี่น้องที่รักนี่อันเนี้ยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเกิดขึ้นมากมายนะครับในกลุ่ม ของคนที่เป็นมุสลิมนะระดับประเทศระดับภูมิภาคเนี่ยพี่น้องก็คงจะเคยเห็นจะได้รู้กัน ว่ามีอะไร แต่สิ่งที่เกิดเนี่ยนะครับต้องมีสตินิดหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่ทำให้เรารบคาฆ่าฟันกันเนี่ยมันเกิดจากอะไร มันก็เกิดจาก ศัตรูคู่อาฆาตของเราก็คือยิว นะครับได้วางแผนวางกลไกวางนู่นวางนี่ให้เราได้ทะเลาะเบาะแว้งกัน ซึ่ง นักวิชาการเนี่ยได้เคยบอกว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยได้วิเคราะห์คนที่มันมุสลิมในสมัยอดีตก่อนนะครับสมัยอดีตก็คือสมัยที่เป็นอาหรับ เป็นกอบีละเป็นกอบาเอ็นเป็นเผ่าต่างๆเนี่ยนะครับ ก็มีอะไรนะ มีการรบราฆ่าฟันกันเผ่านั้นยกทัพไปรบกับกลุ่มนี้กลุ่มนี้ไปรบกับกลุ่มนั้นจนกระทั่งในภูมิภาคนั้นนะในกลุ่มประเทศนั้นนะ ไม่มีความสุขแล้วก็ไม่มีความเข้มแข็งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า จ้องจะรบกันอยู่ตลอด จนกระทั่ง นะครับรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ นำอิสลามมาสู่ กลุ่มประเทศอาหรับก็คือประเทศในกลุ่มในที่นครมักกะฮ์นี่แหละครับจนกระทั่งรวมกลุ่ม แรกก็ไม่สามารถที่จะดะวะได้นะในกลุ่มนั้นก็ต้องอพยพไปมาที่มะดีนะห์ แล้วก็รอซูลก็พยายามที่จะรวบรวมจนกระทั่ง เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับและหลังจากนั้นก็ทำให้อิสลามแพร่กระจายไปทั่ว ที่เราทราบกันนะครับในอดีตในช่วง สุดๆของการ แพร่กระจายของมุสลิมนะครับก็คือไปถึงประเทศในกลุ่มประเทศสเปน นะครับแล้วก็มาทางเอเชียเรานี่ก็มาเยอะแยะมากมายจนกระทั่งมาถึงประเทศไทยนี่นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะเขาก็วิเคราะห์แล้วว่ามุสลิมจาก คนที่เป็นอาหรับ นะครับ เป็นอาหรับที่ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเลยเนี่ยพูดง่ายๆมีแต่ความแตกแยกกันเนี่ยแล้วก็ไม่มีกำลังไม่มีความสามารถไม่มีอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งกลายไปเป็นกลุ่มคนที่มีคุณภาพสามารถดะวะเผยแพร่ศาสนากระจรกระจายไปได้เนี่ยเขาวิเคราะห์แล้วว่ามันก็เนื่องจากเรื่องของอะไร เรื่องของ ความอีหม่านนั่นเอง ซอฮาบะห์เนี่ยอีหม่าน นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ฝึกอีหม่านกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์ไว้ว่า อีหม่านของเขานั้นมุ่งที่โลกหน้านะครับมุ่งที่โลกหน้า เพราะฉะนั้นอิสลามก็จึงกระจายแต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันเนี่ย นะครับการวางแผนไป2จุดจุดที่1ก็คือให้เกิดการแตกแยกกัน ผิดใจกันในเรื่องของอะกีดะห์นี่แหละหลักการยึด นะครับกลุ่มนั้นยึดอัลลอฮ์ยึดมูฮัมหมัดอีกกลุ่มยึด เป็นหมายถึงว่ายึดไปถึง วงศาคณญาตินบีนะครับแล้วก็ยกกันสูงจนกระทั่ง เลยไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นสองฝ่ายสองกลุ่มอย่างที่ทราบกันอยู่ แล้วต่อไปเนี่ยสองฝ่ายสองกลุ่มเนี่ยก็ได้รับการโดยเฉพาะกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือกลุ่มชีอะห์เนี่ยก็ได้รับการสนับสนุนจากยิว นะครับ จนกระทั่งทำให้มีการต่อสู้กันระหว่างซุนนีชีอะห์อะไรเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมครับ แล้วอีกประการหนึ่งนั้นก็คือเรื่องของ ความกลัวนะครับความกลัว ความ รักในดุนยาก่อนรักในดุนยาอยากจะอยู่อยากจะมีอยากจะมีเกียรติอยากจะมีเงินอยากจะมี นู่นนี่นั่นนะครับ นะฮะ ให้มีความรักพอมีความรักพอมีเกียรติมีเงินมีทองก็หวงแหนจะทำยังไงล่ะที่จะรักษาทรัพย์สินหัวตำแหน่งหน้าที่เอาไว้ ถึงแม้ว่าจะทำยังไงก็ได้นะครับมันก็คือเป็นอะไรที่ มีปัญหาซึ่งกันและกันนะครับ มันก็จะมีปัญหาซึ่งกันและกัน เหล่านี้เนี่ยนะครับมันก็ถูกเสี้ยมนะครับจาก เบื้องหลังก็คือกลุ่มของพวกยิวนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักเวลาไปถึงขั้นสูงแล้วเนี่ยก็จะรบราฆ่าหมายถึงว่าจะต่อสู้กันในเรื่องของความคิด จนกระทั่ง มีปัญหานะครับแต่หลักการของอิสลามของท่านเชคบอกว่าเราก็จะต้องให้เกียรติ นะครับในมุมของเป็นพี่น้องมุสลิมกันก่อน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพนะครับในมุมที่เราเป็นมุสลิมด้วยกันเนี่ยมีความคิดแตกต่างกันก็จะต้องมีมารยาทต่อกันนะครับพยายามดะวะเชิญชวน ซึ่งกันและกันให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับในช่วงนี้ก็คงพูดคุยกันแค่นี้ก่อนนะครับก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้พวกเราเข้าใจศาสนานะครับแล้วก็นำศาสนาสู่การปฏิบัติกันทุกคนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์